สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพับดอกเบญจพรแบบง่ายๆกันนะคะ ลายนี้ทำง่ายน่ารักแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะคะนี่เราจะใช้เป็นริบบิ้นประกบคู่เนื้อทรายกับกากเพชรเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการพับกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะทำช้าๆไปพร้อมๆกันค่ะ เราจะเตรียมริบบิ้นจำนวน4เส้นนะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นริบบิ้นเนื้อทรายก่อนนะคะ ความยาวก็อยู่ที่100เซนนะคะทบครึ่งค่ะ เมื่อเราทบครึ่งให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จับแยกออกมานะคะ จับแยกออกมาให้ได้4เส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนำมาคล้องให้เป็นฐานสีนะคะ จับมาคล้องทีละเส้นค่ะ เส้นที่3นะคะ มาคล้องเส้นที่2แล้วก็เส้นที่4ค่ะ ก็นำมาสอดในช่องที่1แล้วก็คล้องเอาเส้นที่3มาด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นฐานสีนะคะ แล้วก็ทำฐาน8ต่อเลยนะคะ ทำฐาน8ต่อเลยค่ะ เส้นสุดท้ายก็สอดเก็บขึ้นด้านบนนะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน8แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการขึ้นลูกส้มต่อเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ปล่อยเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไปนะคะ ปล่อยเส้นด้านบนลงมาแล้วก็หยิบเส้นด้านล่างขึ้นไปทำสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ จนเราเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็นำริบบิ้นทั้ง3เส้นตรงนี้นะคะนำมาสอดเก็บค่ะ สอดเก็บทีละเส้นนะคะ ค่อยๆสอดไปตามลายของริบบิ้นนะคะ ในช่องของริบบิ้นในช่องถัดไปเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเมื่อเราได้แบบนี้เราก็ค่อยๆดึงให้กระชับ เราก็จะได้เป็นลักษณะกลมๆเหมือนกับลูกส้ม จากนั้นพลิกกลับด้านมานะคะ เราจะมาจับริบบิ้นพาดข้ามไป3เส้นนะคะ ข้ามไปเลยค่ะทีละ3เส้นนะคะ ข้ามไปเรื่อยๆเลยค่ะ ข้ามทีละ3เส้นเลยนะคะ ข้ามไปเรื่อยๆจับพาดไปเลยค่ะ จนเราเหลือ3เส้นสุดท้ายนะคะ เมื่อเราเหลือ3เส้นสุดท้ายเราก็นำมาสอดเก็บเลยค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆดึงให้กระชับอย่างเบามืออีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะทำการสอดเก็บริบบิ้นจากด้านหลังนี้นะคะ เราก็สอดให้ครบทั้งหมด8เส้น โดยการที่เราจะสอดลอดผ่าน3เส้นขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ ซึ่งลายนี้เราน่าจะทำเป็นกันบ่อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นวิธีการขึ้นลูกส้มที่แบบง่ายๆนะคะ เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมดแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็นำริบบิ้นกากเพชรนะคะนำมาสอดนะคะ ประกบคู่นะคะ กับริบบิ้นสีขาว สอดใต้เส้นสีขาวนะคะ แล้วก็ให้ฝั่งที่เป็นกากเพชรออกมาด้านนอกแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็วัดความยาวให้เท่ากันเลยกับเส้นสีขาว จากนั้นก็ตัดปลายริบบิ้นออกนะคะ เราก็จะทำอีกค่ะ แบบนี้นะคะ สอดไปให้ครบทั้งหมด8เส้นนะคะ ซึ่งจะเป็นการประกบคู่นั่นเองนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ จับริบบิ้นเป็นคู่นะคะ จับแบบนี้นะคะ จับปลายริบบิ้นยกขึ้นแล้วก็นำมาสอดนะคะ ในช่องที่4 แล้วก็สอดลอดผ่าน2เส้นนะคะ ไม่ต้องบิดอะไรเลยนะคะ จับปลายริบบิ้นยกขึ้นมาแล้วก็สอดเลยนะคะ ดูอีกครั้งนะคะนี่ จับปลายริบบิ้นแบบนี้นะคะ เห็นไหมโค้งลงมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จับยกปลายขึ้นนะคะ แล้วก็สอดลงนะคะ สอดลอดผ่าน2เส้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ อ้อมเอาด้วย อ้อมเอากลีบที่2กับกลีบแรกมาด้วยนะคะ แล้วก็สอดลงเลยค่ะ ไม่ต้องม้วนนะคะ เส้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ฝั่งที่เป็นกากเพชรออกมาด้านนอกนะคะ เมื่อเราสอดลักษณะนี้นะคะ ทุกคนนี่ เวลาที่สอดเราจะให้กากเพชรออกมาด้านนอก หรือว่าออกขึ้นมาด้านบนนั่นเองนะคะ ทำไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ จนครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ จับปลายริบบิ้นยกขึ้นนะคะ แล้วก็สอดลงมาสอดลอดผ่าน2เส้นนะคะ เส้นถัดไปอีกครั้ง จับปลายริบบิ้น แบบนี้นะคะ โค้งมาแบบนี้ยกขึ้นนะคะ แล้วก็สอดค่ะ ถ้าเราไม่ถนัดหรือว่าเรางงนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆจับริบบิ้นยกขึ้นด้านบนเลยค่ะ จับปลายริบบิ้นยกขึ้นด้านบนก่อน จากนั้นก็นำปลายโค้งกลับลงมาสอดเลย แบบนั้นจะทำง่ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นช่องที่เราจะสอดนะคะ เพื่อนๆก็ ช่องแรกหรือว่าเส้นแรกนะ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ ดึงหลวมๆไว้ก็พอนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้สอดจนครบทั้งหมดเราค่อยมาจัดกลีบแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่อยๆดึงจัดกลีบค่ะ นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ จับริบบิ้นเป็นคู่นะคะ แบบนี้นะคะนี่ จากนั้นก็ม้วนขึ้นด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะนี่ จับกลีบที่เราม้วนไว้ด้วย จากนั้นนะคะเราก็ม้วนเข้ามาด้านในอีกครั้งหนึ่งค่ะ ม้วนเป็นคู่นะคะ จับเป็นคู่ ม้วนเข้ามาด้านใน1ครั้งแบบนี้นะคะนี่ให้ได้แบบนี้ จากนั้นเราก็เอาปลายริบบิ้นนี้นะคะ มาสอดในช่องถัดไปนะคะ ไม่ต้องข้ามริบบิ้นค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้แล้ว1เส้นหรือว่า1กลีบนั่นเองนะคะ เส้นต่อไปเลยค่ะ ม้วนขึ้นด้านบนนะคะ ม้วนขึ้นแบบนี้ ม้วนให้กากเพชรออกมาด้านนอกด้วยนะคะ จากนั้นก็ม้วนกลับเข้าไปด้านในอีก1ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดในช่องถัดไป ทำเหมือนกันนะคะ เราจะทำเหมือนกันนี้ให้ครบทั้งหมด8เส้นเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงด้วยนะคะ ไม่ต้องดึงแรงมากนะคะ เราจะให้กลีบตรงนี้สวยๆนะคะทุกคน พยายามประคองกลีบไว้ด้วย เวลาที่เราดึงนะคะ เพื่อนๆเราก็ประคองกลีบตรงนี้นะคะ เห็นไหม ประคองกลีบไว้แล้วก็ดึงไปด้วยนะคะนี่ แล้วก็ม้วนนิดนึงค่ะ เวลาที่ดึงแล้วก็ม้วนเข้าไปนิดนึงก็ได้ นะคะ ม้วนแบบนี้ จากนั้นเราก็สอดนะคะ นี่เราจะดูวิธีการดึงนะคะ ดูวิธีการดึงมาอีกครั้ง ดึงมาเห็นไหมคะ ม้วนไปด้วย มือข้างซ้ายก็ม้วนกลีบไปแบบนี้ ม้วนไปด้วย ดึงไปด้วยค่ะ แบบนี้จะได้ทำง่ายนะคะ กลีบตรงนี้ก็จะได้สวยๆค่ะ ม้วนแล้วก็ดึงเห็นไหมคะ ประคองกลีบอย่างเบามือของเรา ให้อยู่ทรงประมาณนี้ก็พอ เดี๋ยวไปทำให้ครบทั้งหมดก่อนเลยนะคะ
เธออยู่ในสวน ดอกไม้บานสดใส ฝีมือพับดอกไม้ เคยดูแล้วใจสั่น ทุกวันพับใหม่ ไม่ซ้ำซากทุกทีสร้างความสุขใจ ใส่ในดอกไม้ ผู้หญิงหนึ่งคน ชอบพับดอกไม้ เธอทำให้ใจ ยิ้มและสดใส ทุกการพับนั้นความงามไม่มีไกล ดอกไม้ในมือเธอ
เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมด8เส้นนะคะ เพื่อนๆเราจะได้ลักษณะนี้ อันนี้คือกลีบนอกชั้นแรกนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะจับเป็นคู่นะคะ แล้วก็สอดริบบิ้นขึ้นด้านบนนะคะ สอดให้ครบทั้งหมด8เส้นนะคะ ค่อยๆสอดขึ้นด้านบนแบบนี้ จับเป็นคู่แบบนี้นะคะ
รวมเป็นหัวใจ เธอพับดอกไม้
เส้นต่อไปอีกค่ะ
จากกระดาษหลากสี
ไปสอดให้ครบทั้งหมด8 เส้นเลยนะคะ
สีฟ้าสีเขียวมีความหวังในใจ ผู้ห หนึ่งคน ชอบพับดอกไม้ เธอทำให้ใจ ยิ้มและสดใส ทุกการพับนั้นความงามไม่มีไกล ดอกไม้ได้มีเธอรวมเป็นหัวใจ ดอกไม้พับไว้บอกเล่าเรื่องราว ส่งความรักออกไปเมื่อเธอให้เขา
นี่นะคะเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เมื่อเราสอดจนครบทั้งหมด8เส้นแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ จับริบบิ้นนะคะตะแคงแบบนี้นะคะนี่ จับตัวดอกตะแคงแบบนี้ จากนั้นบิดปลายริบบิ้นนะคะนี่บิดริบบิ้นไปด้านหน้า1ครั้ง จับเป็นคู่นะคะ จากนั้นบิดปลายริบบิ้นกลับมานะคะ แล้วก็นำมาสอดในระหว่างกลางกลีบตรงนี้นะคะ กลางกลีบเลยนะคะ แล้วก็สอดลอดผ่านออกมานะคะ สอดลอดผ่านมาด้านล่างนะคะ ทุกคนนี่นะคะ จะได้เป็นกลีบแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นถัดไปเลยนะคะ บิดริบบิ้นไป1ครั้งนะคะ จากนั้นก็จับไว้แล้วก็บิดปลายริบบิ้นกลับมา นำมาสอดระหว่างกลางกลีบตรงนี้เลยนะคะ กลางกลีบถัดไปแบบนี้แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาเป็นคู่นะคะ ดึงอย่างเบามือนะคะ ทุกคน นี่นะคะกลีบเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะมาทำฝั่งซ้ายมือนะคะ ริบบิ้นจะได้ไม่บังตัวเราด้วย นะคะ โค้งปลายริบบิ้นมาแบบนี้ จากนั้นเราก็สอดลงมานะคะ แล้วก็ดึงลงอย่างเบาๆนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ เราจะได้เป็นกลีบแบบนี้นะคะนี่ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำให้ครบทั้งหมด8เส้นเหมือนเดิมนะคะ สอดลงระหว่างกลางกลีบเลยนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆดึงลงมา บิดไปแบบนี้ค่ะ บิดมาด้านหน้า แล้วก็จับปลายริบบิ้นบิดกลับมาอีกครั้งนะคะ สอดลงมานะคะ กลีบนี้คือ เป็นแบบที่ทำง่ายด้วยนะคะ ไม่ซับซ้อน เราจะทำกลีบนอกทั้งหมดอยู่2ชั้นนะคะ จัดกลีบไปด้วยก็ได้นะคะ เวลาที่เราพับแล้วก็จัดกลีบไปด้วยก็ได้
ผู้หญิงหนึ่งคน ชอบพับดอกไม้ เธอทำให้ใจ ยิ้มและสดใส ทุกการพับนั้นความงามไม่มีไกล ดอก ไม้ในมือเธอ
นี่นะคะเราก็จัดกลีบตรงไหนที่ยังไม่เท่ากันนะคะ ก็พยายามจัดกลีบให้เท่าๆกันเลย เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการเก็บริบบิ้นนะคะ เราจะทำการตัดปลายริบบิ้นตรงนี้ออกนะคะ ให้เหลือความยาวอยู่ที่2เซนครึ่งเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆเราก็กะเอาเลยแบบนี้เลยนะคะ
รวมเป็นหัวใจ ผู้หญิงหนึ่งคน
จากนั้นค่ะเราก็สอดเก็บค่ะ เมื่อเราตัดริบบิ้นเสร็จแล้วเราก็สอดเก็บเลยนะคะ สอดเก็บจากด้านหลังแบบนี้นะคะ สอดให้ครบทั้งหมด8เส้น ใครที่จะทำเป็นเหรียญโปรยทานนะคะ เราก็สามารถใส่เหรียญในขั้นตอนนี้หรือว่าใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ
ชอบพับดอกไม้ เธอทำให้ใจ
นี่นะคะเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกเบญจพรนะคะ ที่แบบทำง่ายสวยงามนะคะ